ถึงจะไม่เห็นหน้าแต่ออร่าความหวานพุ่งไม่แผ่วจริงๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวพิมพิมประภา กับหวานใจนักธุรกิจนอกวงการกับโมเมนต์น่ารักๆขณะสาวพิมกำลังนั่งแต่งหน้าในรถส่วนฝ่ายชายเปิดเพลง กลับมาคบกันเถอะของบิวกิ้นพุฒิพงศ์ฟังคลอสบายคลอสบายระหว่างขับรถไปด้วยทำเอาสาวพิมถึงกับมองแรงแอบรู้สึกแปลกๆเมื่อสังเกตว่าแฟนหนุ่มเปิดฟังเพลงนี้วนซ้ำอยู่หลายรอบแล้วพอเข้าท่อนร้องว่าคนที่เลิกกันไปจะกลับมาคบกันอีกได้ไหมสาวพิมเลยแกล้งเอ่ยถามแบบงอนๆว่าเลิกไหมคนที่เลิกกันไปจะกลับมาคบกันได้ไหมอยากรู้ ถ้าอยากรู้ลองดูไหมก็ฟังหลายรอบแล้วอันนี้ ก่อนเจ้าตัวจะหลุดอมยิ้มบอก ลองไหมลองดูเหมือนจะอินจะได้อินไปเลยซะทีเดียว ด้านแฟนหนุ่มรีบแก้ตัวว่า ไม่ลองเพลงมันเพราะ พร้อมกับยื่นมือเข้าไปบีบคอเกาคางฝ่ายหญิงแบบง้องอเป็นโมเมนต์น่ารักมากๆ